สวัสดีครับผมเข้มนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็ได้เริ่มมีคนดังเนาะที่เริ่มที่จะพูดถึงในกรณีที่ สนใจที่จะซื้อหรือเปล่าเกี่ยวกับ Bitcoin กับ Ethereum นะครับผมก็คิดว่าอันนี้คุณไมค์ ไทสันนะก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมรวมถึงแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับผมอย่างเช่น Dolce Gabbana เนี่ยก็เริ่มที่จะมีเอี่ยวในเรื่องเกี่ยวกับ Blockchain แล้วนั่นเองนะครับโอเคจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับยังไงถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคสำหรับเรื่องแรกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นการ มาพูดถึงสำหรับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนาะของคนที่ดังมากๆก็คือไมค์ ไทสันนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเป็นคนอื่นถามคงจะไม่ได้มีคนสนใจอะไรมากมายขนาดนี้นะครับแต่อันนี้เป็นไมค์ ไทสันได้ออกมาทวีตนะถามว่าคุณชอบอันไหนนะครับผม Bitcoin หรือว่า Ethereum นั่นเองก็เป็นใครไปไม่ได้ครับผมคนที่มาตอบนะก็คือ Michael Saylor นะครับคุณ Michael Saylor เนี่ยเขาได้ออกมาตอบนะบอกว่าผมเนี่ยคิดไอ้คำถามเนี่ยว่าจะเอา Ethereum หรือว่า Bitcoin เนี่ยมาเป็นพันๆชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับคำถามนี้นะซึ่งก็ได้คำตอบนะครับผมว่าเขาเลือกที่จะซื้อ Bitcoin นะแล้วก็ซื้อไปแล้วราวๆกว่าเกือบๆ 3,000 ล้านเหรียญหรือว่าราวๆสักเกือบๆ 100,000 ล้านบาทนะครับผมใน สำหรับ Bitcoin นั่นเองเนาะแล้วเขาก็มองว่า Bitcoin เนี่ยเป็น Future of Digital Property นั่นเองนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าถ้าต้องการที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าไป ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปที่ hope.com ได้นะอันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับซึ่งจริงๆแล้ว Michael Saylor เนี่ยเขาได้แบ่ง type แล้วก็เนาะแบ่งประเภททรัพย์สินสมมุติถ้าเป็นแบบในเรื่องของ Bitcoin Ethereum อะไรแบบเนี้ย แบ่งทรัพย์สินเปรียบเสมือนกับ เรื่องของที่ดินกับตึกอะไรให้เราได้พอที่จะเห็นภาพกันเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะจะได้พอที่จะเห็นภาพกันนะครับผมซึ่ง เขามองว่าที่ดินเนี่ยสมมติถ้าเรามีที่ดินกลางสีลมสมมตินะโอเคที่ดินกลางสีลมอันเนี้ยเปรียบเสมือน bitcoin นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตึก ก็คือเป็นตึกที่มาสร้างอยู่ บนกลางเมืองสีลมเลยนะครับผมอยู่บนกลางสีลมเลยเนาะคือมีคน traffic เยอะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นที่ทำงานเนี่ยโอเค ตึกนั้นอ่ะคือ Ethereum หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มันใหญ่ๆยกตัวอย่างจะเป็น Ethereum แล้วกันจะได้เห็นภาพง่ายขึ้นเนาะส่วนโปรเจกต์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Aave Compound Uniswap อะไรต่างๆที่อยู่บน Ethereum เนี่ยก็คือเป็นบริษัทนะครับผมที่อยู่บนตึกนั่นเอง เขาก็เลยมองว่าสมมติถ้าคุณต้องการที่จะลงทุนอะไรที่มันแบบเร็วแรงได้ผลตอบแทนเยอะอะไรแบบเนี้ยก็ไปลงทุนในส่วนของบริษัทก็ได้หรือว่าเป็นพวกเหรียญที่มันเป็นโปรเจกต์อันนั้นก็จะสามารถที่จะให้เราได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่มันก็นำมาซึ่งความเสี่ยงมากนั่นเองหรือเฮ้ยเอาผลตอบแทนน้อยหน่อยแต่เอา โอเคก็ยังเยอะอยู่แต่หมายถึงว่าก็ยังมีความมั่นคงที่สูงอยู่นั่นเองแล้วก็คือโอเคเหมือนลดหลั่นลงมานั่นเองนะครับผมก็คือถ้าอยากจะรับผลตอบแทนที่ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องการที่จะให้มันมั่นคงในระดับหนึ่งด้วยเนี่ยก็อาจจะไปดูในเรื่องของตัวทรัพย์สินที่เป็นตึกนะครับผมเพราะว่าตึกเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงถูกต้องไหมครับก็ตึกเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ Ethereum นั่นเองนะครับส่วนที่ดิน นี่อยู่คือไมเคิลเซเลอร์บอกว่าอยู่เป็นร้อยๆปีเป็นพันๆปีสามารถที่จะส่งต่อให้ลูกหลานได้ก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับอันนี้ก็เลือกกันดูเนาะว่าจะลง ใน property แบบไหนนะครับซึ่งไม่มีผิดไม่มีอะไรถูกอยู่แล้วก็แล้วแต่เราจะสรรละกันแต่คุณไมเคิลเซเลอร์เขาสุดโต่งอยู่แล้วนะครับเขาลงที่ดินอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขามองคือด้วยความที่คนเงินเยอะมากๆอ่ะเขาไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปหาผลตอบแทนอะไรที่มันเร็วแรงที่สุดอยู่แล้วเขาแค่ต้องการที่จะให้มันอยู่ส่งต่อถึงลูกหลานได้อันนั้นสำคัญกว่าสิ่งที่มันเร็วแรงนะครับผมนะการที่เรามีคนมีเงินเยอะเราไม่ต้องการที่จะให้มันขึ้น10เท่าพรุ่งนี้แล้วก็หายไปอะไรแบบนี้เขาคงไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาคงต้องการแค่ให้มันขึ้นแค่เท่าเดียวก็พอแต่แบบนะให้มันอยู่ได้ยาวอะไรแบบนี้น่าจะสำคัญกว่าเพราะว่าต้นทุนเขาสูงมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ตอนนี้ได้เริ่มมี คนดังๆนะครับผมระดับโลกที่เข้ามามีเอี่ยวหรือว่าเข้ามารู้จักในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วนั่นเองนะครับผมก็นะเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ Ethereum แล้วก็ Bitcoin คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะว่าเพื่อนๆจะเลือกอะไรนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูคอมเมนต์อีกอันนึงนะครับผมคือ Chainlink นะครับ Chainlink ก็ออกมาคอมเมนต์คุณ ไมค์ไทสันเหมือนกันนะออกมาบอกว่านะครับลิงก์นะครับผม <laughs> ประมาณว่าเฮ้ยซื้อลิงก์สิลิงก์เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ละกันหรือว่าเป็นบริษัทที่อยู่บนตึกละกันเนาะสมมติถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับผมก็ถือว่ามีความเติบโตค่อนข้างแรงถ้าเราพูดถึงความในเรื่องของ risk reward นะเนาะก็ลิงก์ก็ถือว่าเป็น บริษัทที่อยู่บนตึกนะครับผมก็ได้บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยโอ้โห DeFi ทั้งหลายเนี่ยถ้าจะใช้ลิงก์กันเกือบจะหมดอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่า ก็จริงของเขานะเพราะว่าลิงก์ Chainlink เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์สำคัญที่เอามาขับเคลื่อนบนโลก DeFi นั่นเองที่จะเอาข้อมูลต่างๆจากโลกความเป็นจริงเนี่ยเอายัดเข้ามาใส่ในโลก Blockchain ที่จะเอาไปให้ Blockchain เนี่ยทำการประมวลผลต่างๆใน Smart Contract นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จบลงไปเนาะสำหรับข่าวนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์อันนี้ล่าสุดเลยสัก 5-6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียกันไปสำหรับ Bitcoin หรือว่า Ethereum นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูในเรื่องของข้อมูล on chain จากทาง Glassnode กันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดนะถ้าเราเข้าไปดู ตัว Glassnode ที่เขาได้รายงานนะครับผมมันไอตัวเนี้ยไอตัวกราฟเนี้ยมันเป็นข้อมูลของ volume ต่างๆนะที่มีในช่วงราคานั้นๆนะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่า volume ในช่วงราคาสักช่วง 31,000 ถึง 34,000 เนี่ยจะสังเกตว่า volume ช่วงเนี้ยมีคนที่จะใช้เยอะนะครับหรือว่าตีไปราวๆสัก 9.9 ของ supply ของ Bitcoin ถือว่าเยอะมากๆเนาะคือหมายถึงว่า 9.9% เลยนะของ supply ทั้งหมดของ Bitcoin ที่มีอยู่อะแล้วก็เอามาแบบคือมีการ เทรด volume เนี่ยประมาณ 9% ในจุดนี้จุดที่ราคา 30,000 ถึง 34,000 เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญแล้วก็อาจตอนนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับที่สำคัญนั่นเองนะครับผมก็เป็นจุดนี้นะเผื่อคนที่แบบเฮ้ย กลัวว่ามันจะตก แต่ก็ คือกลัวว่ามันจะหลุด 30,000 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกนะว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับ 31,000 ถึง 34,000 อันนี้เป็นข้อมูลจากทาง on-chain เลยนั่นเองนะครับก็ถ้ามันตกจาก 31,000 ก็อาจจะลูดไปถึง 36,000 18,000 ประมาณนั้นนะครับผม 18,000 ก็จะมี volume ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเยอะเลยในช่วงนี้นะครับก็อันนี้เป็นถือว่าเป็นข้อมูลในการพิจารณาแล้วกันนะว่ามีช่วงไหนที่คนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจในช่วงแต่ละราคาของ Bitcoin นั่นเองนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อมานะครับผมมาดูในเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงไหนของ Bitcoin กันบ้างนะครับสำหรับการ adoption เนาะหรือว่าการที่มีการใช้งานต่างๆของ Bitcoin นะครับว่าเรามาสายไปแล้วหรือเปล่า Bitcoin มันตกรถไปแล้วหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะ อันนี้เป็นนะครับเป็นข้อมูลของการ adoption ของเทคโนโลยีเนาะหรือว่าเป็นการใช้งานของเทคโนโลยีตั้งแต่ตอนปี 1900 จนถึงณปัจจุบันนะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยก็โอ้โหตั้งแต่ 1900 ก็จะมีในเรื่องของทีวี กระแสไฟฟ้ารถยนต์อะไรต่างๆนะครับผมก็จะเกิดการ adoption เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะจาก0ขึ้นไป 100 นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับพวกสมาร์ทโฟน คือถ้าเป็นช่วงหลังอ่ะในปี 2000 หลังๆเนี่ยจะมีคือกราฟจะค่อนข้างชัน เพราะว่ามันเกิดการใช้งานที่เยอะใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนโซเชียลมีเดียแท็บเล็ตกล้องอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆพวกเนี้ย MP3 player อะไรต่างๆวิดีโอเกมเนี่ยมันมีการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับเทคโนโลยีที่จะมีคนใช้งานเยอะเนาะแต่ทีนี้ถ้าเรามาดูของ Bitcoin Bitcoin <laughs> is here นะครับผมอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับก็อาจจะมองได้ว่าเราพอที่จะเห็นภาพกันได้อย่าง พอสมควรแล้วกันนะครับผมว่าตอนนี้มันประมาณแบบไหนเนาะสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็คริปโตต่างๆนะครับแล้วก็ที่ประเด็นสำคัญคือชาร์ตนี้มาจากทาง BlackRock นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเจ้าที่เพิ่งมาปล่อย FUD สดๆร้อนๆเลยเนาะแต่ก็ซื้อ MicroStrategy ไปแล้วถึง 14% นะครับเป็น Long Cap MicroSeller นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับผมถามว่า BlackRock ต้องการที่จะซื้อ MicroStrategy เพื่อที่จะ ทำในเรื่องของเทคโนโลยีเหรอนะครับผมคิดว่าน่าจะอยากจะมีเอี่ยวกับ Bitcoin มากกว่าเนาะเพราะว่าหุ้นของ MicroStrategy เนี่ยบางทีก็ขึ้นลงตาม Bitcoin ด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเครื่องขุดที่มาเลเซียกันบ้างนะครับซึ่งล่าสุดนะ ถูกยึดนะครับผมเข้าใจว่ามาเลเซียน่าจะ เขาบอกว่ามูลค่าของเครื่องขุด Bitcoin ผิดกฎหมายหมายถึงว่ามันมี Bitcoin ที่ถูกกฎหมายด้วยเหรออันนี้ไม่ชัวร์นะหมายถึงว่าเครื่องขุดอ่ะคือไม่รู้ว่าทางมาเลเซียเขาน่าจะห้ามขุดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอาจจะดึงกำลังไฟอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันในเรื่องของกฎหมายของมาเลเซียนะถ้าใครมีความรู้คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับแต่เขาบอกว่ามาเลเซียกำลังทำลายเครื่องขุด bitcoin ผิดกฎหมายกว่า 1,069 เครื่องนะครับผมเนี่ยโอ้โหเขาทำลายโชว์แบบนี้เลยนะ โอ้โหมันมีมูลค่าอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็นะ เหยียบโชว์เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เศร้าหน่อยละกันเนาะสำหรับคนที่ถูกยึดไป แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงมีสิ่งที่มันผิดกฎหมายสำหรับประเทศเขานั่นแหละนะครับก็ถ้ามันผิดกฎหมายก็คงต้องโดนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งทาง Cambridge นะครับผมที่เขาทำงานในเรื่องเกี่ยวกับ research วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับการใช้พลังงาน bitcoin เนี่ยก็เขาบอกว่ามาเลเซียเนี่ยมีการขุดประมาณสัก 3.4% เนาะของจำนวนการขุดหรือว่า hash rate ของทั้งโลกนั่นเองก็ถือว่า ไม่เล็กเนาะ 3.4% ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็เดาว่าที่มาเลเซียน่าจะขุดกันเยอะนะแต่ไม่รู้ว่าที่ไทยจะขุดกันหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ก็เห็นมีคนขุดอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูในเรื่องของกฎหมายเอาไว้แล้วกันนะครับผมเพราะไม่รู้ว่าในไทยเราไม่รู้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะก็เสียวๆอยู่พอสมควรเหมือนกันก็ลอง ระวังพิจารณาให้ดีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเราอยู่ที่ PayPal กันบ้างนะครับก็ล่าสุดนะทาง PayPal ได้ให้ลูกค้านะครับสามารถที่จะซื้อคริปโตผ่านทาง PayPal เนี่ยได้ถึงประมาณสัก3ล้านบาทต่อสัปดาห์แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อก่อนแค่ประมาณสัก 600,000 บาทเองเนาะก็ถือว่าเพิ่มเข้ามากว่า 5 เท่าเลยนะเยอะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวงการคริปโตนั่นเองนะครับผมก็ต้องถือว่า PayPal เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง payment ที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเลยเนาะสำหรับการที่ใช้ของอินเทอร์เน็ตการพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้จ่ายกันเนี่ยก็ใช้ PayPal เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมซึ่งการที่ทาง PayPal ออกมาประกาศอันเนี้ยก็สามารถที่จะให้เหรียญไม่ว่าจะเป็นBitcoin Ethereum Bitcoin Cash Litecoin เนี่ยสามารถที่จะใช้จ่าย ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเนาะที่คุณแดนนะครับผมที่เป็น CEO เนี่ยกำลังที่จะพยายามที่จะผลักดันให้ PayPal เนี่ยมีส่วนเอี่ยวหรือว่ามีความเกี่ยวข้องหรือว่ามากินส่วนแบ่งการตลาดของคริปโตเคอเรนซีที่มันเติบโตมากๆเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูจำนวน transaction นะครับผมจะสังเกตว่าตอนนี้ PayPal ก็ยังกินส่วนแบ่งไม่เยอะนะสมมุติถ้าเทียบกับทางคริปโตนะครับผมเพราะว่า PayPal เนี่ยใน Q1 แล้วก็ Q2 ช่วงปีนี้ที่ผ่านมานะครับผม PayPal เนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินจากค่า fee ได้นะประมาณ 3.4% นะครับได้แค่280 billion เองแล้วครับผมหรือว่าเราๆสัก เท่าไหร่อ่ะ 200,000 กว่าล้านนะครับผมนะสำหรับค่า fee นะครับที่จ่ายโดยพ่อค้าแม่ค้านะครับซึ่งนะครับผมถ้าเป็น Ethereum เนี่ยเก็บค่า fee ได้แล้วถึง4ล้านล้านนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมนะซึ่ง Ethereum เก็บค่า fee แค่ 0.25% เองก็ถือว่าแทบจะถูกกว่า PayPal เนี่ยเป็น 10 เท่าเลยเนาะยิ่งถ้ามีในเรื่องของ Optimism Arbitrum Polygon หรือว่า Ethereum Layer 2 มาเนี่ยก็คิดว่าถูกลงไปกว่านี้อีกนะครับผมนะก็ถือว่าคนน่าจะ shift ไปใช้ตัว DeFi กันมากขึ้นหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตมากขึ้นโอเคแหละเร็วด้วยแล้วก็ถูกด้วยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วถูกน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะว่า 3% ของ PayPal ที่เก็บอยู่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคุณ ล้านหนึ่งคนโดนไปเท่าไหร่ 30,000 นะครับผมโอ้โหไม่น้อยนะฮะประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับผมว่า PayPal จะว่าอย่างไงนะครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องเกี่ยวกับวงการแฟชั่นกันบ้างนะก็ บริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะก็คือ Dolce Gabbana นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดนะได้ปล่อยในเรื่องเกี่ยวกับ NFT นะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ที่เป็นในรูปแบบของ NFT นะที่จะสามารถที่จะเอามาขายได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตอนนี้เริ่มมีแบรนด์ใหญ่เข้ามา ในวงการ NFT หรือว่าวงการ Blockchain แล้วนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเรื่องที่ดีมากไปกว่านี้คือไอตัว NFT ของ Dolce เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในตัวโปรเจกต์ที่ชื่อว่าหรือว่า Marketplace ที่ชื่อว่า UNXD นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัว UNXD เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เน้นในเรื่องเกี่ยวกับ Digital Luxury and Culture เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่อยู่บน Polygon นั่นเองนะก็ถือว่าข่าวนี้ข่าวที่ทาง Dolce เนี่ยเข้ามามีเอี่ยวกับทาง NFT ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Polygon นั่นเองนะครับนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงเราลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้กันก็ได้นะครับผมสำหรับที่ Twitter ของทาง Dolce Gabbana นะก็ถือว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับในอนาคตเราอาจจะเห็น แบรนด์ high-end ต่างๆเนี่ยเข้ามามีเอี่ยว หรือว่าเข้ามาค้าขายกันใน NFT ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้ามองว่า Dolce work นะครับผมมีคนใช้งานที่เยอะก็คิดว่าแบรนด์ต่างๆที่อยู่เป็นแบบ high-end อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มมาทำ NFT ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับต่อมานะครับผมเราอยู่ที่ Aave กันบ้างนะครับผมก็ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย Aave ถือว่ามีข่าวสารอะไรที่ค่อนข้างฮอตแล้วก็ราคาก็ฮอตเหมือนกันนะสำหรับช่วงนี้นะครับผมสำหรับ DeFi เจ้าใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันดับ top ของโลกนั่นเองนะครับผมสำหรับ Aave นะซึ่งล่าสุดนะครับผมทาง Aave นะครับคุณเจ้าของนะคุณสตานินะครับได้พูดถึงนะครับผมในกรณีที่ทางคุณแจ็คดอร์ซี่นะที่ได้ออกมาทวิตก่อนหน้านี้นะครับผมบอกว่า เขาต้องการที่จะทำในเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบน bitcoin นะครับผมหรือว่าเอาง่ายๆเลยคือเขาบอกว่าทำ Aave บน Bitcoin ประมาณนั้นหรือว่าทำ DeFi บน Bitcoin นั่นเองนะครับผมคุณเจ้าของ Aave ก็เหมือนแบบแซวๆนิดนึงนะครับผมบอกว่าตั้งแต่ที่คุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยออกมาบอกว่าต้องการที่จะ build อารมณ์เหมือนแบบ Aave บน Bitcoin นะครับผม Aave เนี่ยก็ควรที่จะ build Twitter บน Ethereum เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการแบบพูดคุยกันสนุกๆประมาณนี้แต่ไม่รู้คิดจริงหรือเปล่านะครับผมซึ่ง ก็น่าสนใจดีเหมือนกันที่ถ้าทำจริงๆเราอาจจะได้เห็นโซเชียลมีเดียอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็น ที่อยู่เบื้องหลังเป็นโลกบล็อกเชนอันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะก็น่าติดตามดีเหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะสนุกสนานมากกว่ามั้งครับคงไม่ใช่ที่จะทำจริงๆมั้ง นะครับผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครมีข้อมูลว่าเฮ้ยเขา คุณเจ้าของ Aave เนี่ยจะทำจริงๆเหรอนะครับผมรู้ว่ายังไงฮะเกี่ยวกับในเรื่องเกี่ยวกับ Twitter บน Ethereum นะฮะเราลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันว่าคุณคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับโซเชียลมีเดียบนโลกบล็อกเชนนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานแบบจับมือทำนะสอนแบบจับมือทำบนโลก DeFi นะครับผมสามารถจะเข้าไปเรียนรู้ในใต้คลิปนี้เข้าไปดูข้อมูลกันได้เลยนะครับผมรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะ สั่งซื้อเสื้อนะครับผมก็สามารถที่จะกดเข้าไปสั่งได้เลยนะเป็น pre-order นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อกาแฟให้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมก็กดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงรับข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับการ research หรือว่าข้อมูลวงในต่างๆเนี่ยก็กดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในเรื่องเกี่ยวกับว่าโลก Blockchain ต่างๆนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ